แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ขอดูก่อน ในวิดีโอ ทีไพ เมื่อวานนั่นเหรอ เมื่อวันที่16โอเค ใช่มันยังไม่อัดที ว่าแล้วไอ้ โปรแกรมอัดนี่มีปัญหาตลอดดิ อุตส่าห์อัดไปรอบนึงแล้วว่าจะเอาของอะไร อ่ะสรุปให้ย่อๆ สรุปให้ย่อๆนะครับ ผมกดมาที่ของก่อน จำไม่ได้แล้ว ว่าอีเมลมันอยู่ไหน ไม่อะไร คือเขาบอกวิธีการหลบหลีกเจ้า ตัวนี้ผมพาไปให้ดู เจ้าตัวนี้ ตัวผู้ล่าก่อน เนี่ยตัวนี้นักแกะสลัก ตัวนี้มันต้องหาจาก ต้องซื้อมา จะซื้อจากตัวนี้บอกไปคลิปที่แล้วนะครับเด็กขี้แย แล้วก็อยากได้ skin นี้ด้วย เอ๊ะ skin นี้ก็อยากได้แต่มันไม่ทันแล้ว ไม่ใช่ skin นี้นะแค่ดูเฉย อันนี้ผมไม่รู้ skin ม่วงหรือ skin อะไรนี่ skin ม่วงผมจำได้ ไม่ใช่ชอบตัวนั้นเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ก็ดีนะสวยดี ส่วนตัวนี้ผมก็ค่อนข้างอยากจะได้ไงผมก็ ที่ผมจะมาเอา skin ไม่ต้องถามตัวไหน นี่แต่นี้ก็อยากได้นะตอนเมื่อกี้อยากได้ตัวนี้ ไปเราไปดูกันดีกว่าของที่ผมจะได้อยากได้ ตรงนี้เนาะโอเคเรากดตรงนี้นะครับผมอยากได้เจ้าตัวนี้เจ้านี้ที่ยังหมดซื้อได้นะแต่ผมที่จะซื้อก่อน กับสองเนี่ยสองตัวนี้คลิปที่แล้วไม่ได้เอาตัวนี้นะสองตัวนี้อ่ะตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ก่อนโอเคโอเคโอเคแล้วก็ตัวนี้อีกทีเลยแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้สวยงามมาก แล้วมันจะเอา skin ทองยังไง คือแต่ละตัวเป็น skin ทองหมดเลยอะ skin ทองหมดอะ เป็นว่าคลิปนี้ผมไม่เล่น minimap หรืออะไรพวกนั้นนะครับ ผมแค่มาบอกแค่นี้เฉยๆแล้วก็บอกแค่ว่าปลูกต้นไม้เป็น 1,800 ค่าแล้วนะครับ ใครตามไม่ทันก็ไม่รู้นะครับผมจะปลูกต้นไม้เสร็จในวันนี้หรือเปล่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า bye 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 ไม่ไหวละ ขี้เกียจอัดคลิปต่อ